Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้เอาของที่โคตรดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถอยู่ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ย
ครับ ครับผม อ่า
สัญชาติอังกฤษ
ใช่ฮะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีสุดๆประจำร้านนะครับ
ครับผม
คันนี้ก็จะมีความ rare item อยู่
อ่า
แล้วมันจะ rare แบบไหนล่ะ
อ่า
เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นเจ้าจากัวนะครับตัวนี้เป็น XJ6 นั่นก็คือตัว
ใช่ฮะ
X300
ใช่ครับผม
นะครับแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เป็นตัวยาว
ใช่
long wheelbase นะไม่ใช่ตัวสั้น
เป็นตัวยาวครับ
และก็ยังเป็นสีที่หายากสีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องสั่งทำพิเศษจากจากัว
อ่า ใช่ ใช่
จากนู่นเลยต้นขั้วเท่านั้นเขาเรียกว่าสีอะไรนะพี่เบนซ์
ใช่ใช่ครับ เขาเรียกว่าสี Ice blue ครับ
สี Ice blue
จะเป็นสีฟ้า metallic
Metallic
หาโคตรยากสีนี้ใช่ใช่
โอ้โหหายากมาก ต้องสั่งทำจริงๆและจะต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่าง
ต้องสั่งครับใช่ครับ
ว่ารถคันนี้จริงๆเป็นรถของพี่เบนซ์
ครับผม
โอ้โหถ้าเป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถของพี่เบนซ์นะครับ
ครับ
ผมต้องบอกกับคุณผู้ชมว่า สุดๆ เพราะพี่เบนซ์เนี่ยรายละเอียดในการดูแลรถและเก็บรถเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ
สุดยอดมันสุดยอดจริงหรือเปล่าไปชมกันเลยดีกว่า
ครับผม ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้าจากัวสุดหรูนะคันนี้นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าครับผม
ครับผม ครับผมก็สัญลักษณ์ของเขาก่อนเลยนี่เสือจากัวกระโดดนะบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับผม
ครับผม ครับ
มีหน้าเสืออยู่นี้ด้วยนี่สภาพสมบูรณ์เลยกระจังโครเมียมนี่เงาไม่มีแตกหักนะครับผม
ใช่ฮะ ครับผม
กันชนหน้าที่เป็นโครเมียมก็เงาสวยงามเช่นกันนะไม่มีบุบลักยิ้มนะครับ
ครับ ครับ
อยากให้ดูนี่หน่อยแม้กระทั่งไฟตัดหมอกนะยังถือว่าสภาพใสสวยเลยนะ
ใช่ฮะ
นี่แล้วก็เลนส์ไฟหน้าใสสวยเช่นกันนะครับผม reflector ข้างในก็สวยเลยครับ
ครับผมเอานะฮะมาถึงสีตัวถังนะฮะอย่างที่เราบอกกันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะว่าเป็นสีพิเศษนะฮะต้องสั่งจากโรงงานเท่านั้นนะเรียกได้ว่าสี
ครับ ใช่แล้ว
Ice Blue หรือฟ้า metallic นะฮะที่ทุกๆคนอยากได้
ครับผม ใช่
สีนี่ผมบอกเลยสวยงามฉ่ำทั้งคัน
ใช่ครับผมแล้วก็ล้อเป็นล้อเดิมของจากัวนะที่เป็นแบบฝาของจากัวอย่างนี้เลยนะสภาพนี่สีสวยมากนะครับผมเป็นล้อขอบ16นะบอกเลยดูสมบูรณ์มากๆแล้วพี่ลืมบอกไปว่ารถคันนี้เป็นปี
ครับผม
1996 นะ
ครับผม
คือคันนี้อยากผู้ชมมาดูตัวจริงมากว่าในบางมุมมองอ่ะมันเป็นออกเหมือนเทาๆเนอะแล้วพอบางมุมเนี่ยมันจะเหลือบแบบออกเป็นประกายฟ้าๆ
ใช่ครับ
อยากให้มาดูตัวจริงว่าคือสีมันสวยมากเลยนะเล่นแสงอะไรได้สวยงามมากครับ
ครับ ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วนะฮะขึ้นชื่อว่าเป็นรถผมเนี่ยผมเน้นรายละเอียดมากนะฮะเส้นสายตัวถังนี่คุณลองดูดิว่ามันคมกริบขนาดไหนอ่ะดูดิตั้งแต่หัวจดท้ายนะผมเน้นมากๆนะแล้วก็คิ้วทุกอย่างนี่แนบสนิท
สุดๆ กริบมาก แนบสนิทครับ
แล้วก็ คิ้วพวกนี้เปลี่ยนใหม่
โครเมียมนะ
นะเปลี่ยนใหม่มาแต่ได้สักพักแล้วนะสักระยะแล้วนะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเส้นหนึ่งอ่ะผมซื้อมาตอนนั้นนะ
ครับผม
9,800 และ 8,900 เนี่ยต่อเส้นเนี่ย4 บาทนี่ก็ 40,000 อ่ะเกือบ 40,000
และคือจำได้ว่าพี่สั่งมาจากนอกด้วยนะ
ใช่ฮะใช่
สั่งตรงมาจากเมืองนอกเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
นี่แล้วก็ดูเส้นตรงนี้นะนี่สวยงามนะครับผม
ครับ
ล้อหลังจากกัวสภาพสวยงามเช่นกันครับผม
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมก็นี่เริ่มไฟหน้าเลยนี่เลนส์ใสสวยเช่นกันนะครับผมนี่ที่โครเมียมนี่เงาวับเลยไม่มีรักยิ้มนะครับไฟตัดหมอกด้านนี้ก็สวยงามเช่นกันนะใส่กิฟเลย
ครับผม
นี่ได้ที่ผมบอกเนี่ยสีตรงฝั่งเนี้ยยิ่งน่าจะเห็นชัดเลยนะเห็นไหมว่ามันจะเหลือบๆเทาๆฟ้าๆบอกว่าสีสวยมาก
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วตัวถังคุณฟังนี่โอ้โห
บางเจี๊ยบ
ไม่มีตรงไหนหนานะผมการันตีเลยนะฮะรถดีมากทรงสวย
ใช่แล้ว ครับผมล้อหน้าล้อเดิมจากัวก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผม
ครับผมมาถึงด้านภาษีนะพอดีว่าผมไม่ได้ปิดไว้ผมจำไม่ได้แต่บอกคุณผู้ชมได้เลยว่าไม่ขาดแน่นอนไม่ขาดแน่นอน
ไม่ขาดแน่นอน
100% นะฮะคันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมาดูด้านข้างตัวถังกันบ้างนะตัวถังยาวๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมนะนั่งนะผมบอกเลยนะสวยหรูดูดีคุณดูเป็นเศรษฐีมากๆเลยคือสมัยก่อนตอนผมเด็กๆแม่ก็จะบอกตลอดว่าจากัวนี่มันรถเศรษฐีนะเราไม่มีปัญญาขับหรอกนะผมเพิ่งมีปัญญาใช้ตอนนี้แหละฮะคุณผู้ชม
ครับผม มากใช่ <laughs> ใช่ ครับผมและนี่ที่พี่เบนบอกไปเปลี่ยนใหม่ๆเห็นไหมก็สภาพสวยงามนะเงาวับเลย
ครับ ใช่ครับผม
สติกเกอร์ด้านข้างฝั่งนี้ก็สวยงามเช่นกันนะครับผม
ครับผมแล้วต้องบอกว่าคิ้วตรงนี้สันหลังโครงหลังคากระจกหน้ากระจกหลังคือทุกอย่างสวยเลยนะผมบอกเลย
ใช่แล้วแล้วก็ล้อหลังจากัวก็นี่สภาพสวยงามเช่นกันครับผม นี่ก่อนจะไปต่อที่บ้านท้าย ผมลืมบอกไปเลยว่านี่ยางของพี่เบนซ์คันนี้เขาจะเป็นยางโยโกฮาม่านะ เป็นตัว Blue Earth อยากจะบอกว่ายางนี่มันเป็นปี 2021 ด้วยนะ
ครับผม
บอกเลยว่ายางใหม่4เส้นวิ่งน่าจะแบบหลักร้อยอ่ะ
ใช่ฮะ
บอกเลยว่าใช้งานได้อีกนานมากแน่นอนครับผม
ใช่หลักร้อยโลครับผมใช่ครับผมมา
นะกล้องไล่มานี่คิ้วโครเมียมนี่เห็นไหมเงาสวยงามนะไม่มีบิดไม่มีหลักยิ้มครับผม
ครับผม
นี่จากัวไฟท้ายสวยงามนะครับผมมือเปิดโครเมียมนี่สวยงามมากครับผม
ครับ ครับผมทางขวามือผมฮะโลโก้ XJ6 ครับผมยังอยู่สวยงามนะไฟท้ายฝั่งด้านขวาก็สวยงามเช่นกันนะฮะคุณผู้ชม
ครับผมแล้วสิ่งที่ผมชอบมากเลยคือท่อคู่ออกซ้ายขวาจริงจากโรงงานด้วยนะบอกเลยว่าสภาพดูสวยงามมากครับผม
ครับ ครับผม
อ่ะห้องสัมภาระ อ่ะนี่โล่งๆสไตล์จากัว
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูนะฮะสวยหรูเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับกล่องซีดีของเดิมของเขาก็ยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นไงฮะ
ครับผม ใช่ นี่กล่องข้างในก็ยังอยู่นะครับผม
แล้วก็พรมทุกอย่างเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพรมให้ดูก่อนไอ้ตรงนี้เนี่ยผมตัดเพิ่มมานะตัดเพิ่มมาแต่ว่าเวลาเปิดขึ้นไปนะ
ครับผม นี่ของเดิมก็ยังอยู่นะ
ทุกอย่างจะเป็นพรมเดิมของเดิมทุกอย่างทุกชิ้นนะ
ใช่แล้วครับผมเปิดข้างในก็นี่จะมีพวกเครื่องมืออะไรอย่างนี้ตัวหนุนล้อยังอยู่แม่แรงอยู่นะครับผม
ครับผมใช่ฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะก็จะเป็น 3,200 ซีซีเป็นแบบ 6 สูบเรียงนะครับผม
ครับผม
บอกเลยว่าเครื่องดูแห้งมากนะ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากสำหรับเจ้าจากัวคือกาดท่อด้านข้างเนี่ยเขาจะมีความเงานะทำให้ห้องเครื่องดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยครับผม
ใช่ฮะ ครับผมและต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างนะฮะว่าคันนี้นะฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะ
ครับผม
ผมรับประกันนะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับผมก็อยากพี่ก๊อฟดูข้างหน้านิดนึงนี่ตัวพวกสติกเกอร์ warning โรงงานนะเห็นไหมอยู่ครบเลยนะเนี่ย
นี่
Jaguar Car Limited
ทุกอย่าง
นี่ Vehicle Exhaust Emission อะไรนี่สติกเกอร์อยู่ครบเลยครับผม
ต้องบอกว่าสวยเดิม
อ่านภาษาอังกฤษเลยเหรอเนี่ย
อ้าวนิดนึงนิดนึงแล้ว
เขียนทับไทยไว้หรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> ไม่มีแล้วก็คืออีกอย่างเอกลักษณ์ของเจ้าจากัวนะผมจะชอบมากก็คือกระโปรงหน้าเขาเปิดปิดขึ้นอย่างนี้เห็นไหม
อืม ครับ
บอกเลยว่ามันดูแบบเท่นะพอยุคนี้เขาไม่มีใครทำกระโปรงอย่างนี้แล้วอ่ะปิดให้ชมหน่อย
ใช่
นี่นะบอกเลยว่าดูเท่มากนะ อีกหนึ่งความเดิมของคันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้าเดิมโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวเพจคัสซี่อยู่นี้นี่เดิมๆนะครับผมครบเลย กระจกบานหน้าฝั่งซ้าย นี่กระจกเดิมนะครับ หลังซ้ายบานใหญ่ หลังซ้ายบานเล็ก กระจกหลังอยู่ฝั่งนี้ครับพี่ก๊อฟข้ามฟากมาเลย นี่กระจกหลังจะอยู่ฝั่งนี้นี่ของเดิมนะครับ บานขวาบานเล็กนี่หลังขวาบานใหญ่ แล้วก็บานคนขับ นี่เดิมครบทุกบานครับผม
มาถึงภายในรถยนต์หรูคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผม ครับผมนี่หนังด้านข้างนี่ก็บอกเลยนะสภาพสวยเลยนะครับผมลายไม้นี่เงาสวยงามเลยนะครับผมโครเมียมนี่ก็เงาสวยงามเช่นกันนะแผงข้างประตูนี่ขาวสะอาดมากนะครับผมช่องลำโพงไม่มีแตกหักเลยนะครับนะกระจกไฟฟ้า ลง ขึ้นนี่ลื่นๆเลยครับ ลงอีกทีครับผม
เอาละฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่ภายในดีกว่านะฮะคุณผู้ชม
พี่เบนซ์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอนี้ก่อนได้ไหมไหนๆไว้อันนี้ขอนี่ scuff plate จากัวนะบอกเลยว่าเงาสวยงามมากครับผม
ครับ ได้เลยครับผม ใช่ฮะคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูด้านในกันบ้างนะคุณผู้ชมโหข้างในนะคุณผู้ชมฮะสวยหรูและดูดีนะฮะคุณผู้ชมนะเบาะทุกอย่างสวยงามกริบเลยคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับผม ใช่แล้ว
ไม่แตกไม่ขาดได้ไม่มีล่นนะฮะสวยจริงๆก็นั่งและกระชับตัวด้วยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับผมอ่ะดูระบบไฟฟ้านะครับผมนี่ถอยหลัง
ครับผม
เดินหน้า แล้วก็ ปรับขึ้นหน้า
ครับผม
เอ็นหลัง
ครับผม
นี่ใช้งานได้ครบเลยครับผม
ครับผมคุณผู้ชมฮะเอาละฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหผมมานั่งทีไรนะโอ้โหรู้สึกว่ากลิ่นผู้ดีจับผมจริงๆเลยผมชอบมากเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะกลิ่นเกินหนังเหนิงทุกอย่างของเขานะหอมนะคุณดูแดชบอร์ดหน้าของเขานะนี่ผมต้องบอกเลย
ครับ
เป็นไม้แท้นะคุณผู้ชมเป็นไม้แท้ทิมสวยงามนะคอนโซลนะสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวช่องแอร์ทุกอย่างเป็นของเดิม
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม
นะ control ตรงกลางคุณดูดิความเดิมดิที่เก็บเอาไว้นะ control แอร์เดิมนาฬิกาเดิมนะอาจจะมีมองไม่เห็นบ้างตามอายุการเวลาของเขานะพิกเซลนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ ครับผม
วิทยุเดิมนะระบบเกียร์มันเกียร์อัตโนมัตินะฮะมาพร้อมด้วยเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
trim ลายไม้สวยๆงามๆตรงกลางนะคุณผู้ชมครับผมเขี่ยบุหรี่ได้ที่จุดบุหรี่ได้นะฮะแล้วก็
ใช่แล้วครับผม ครับ เกียร์กลาง
ที่ การเท้าแขน
นี่ไงก็ถือว่าลึกอยู่นะ
ใช่ฮะ
สภาพสวยด้วยนี่เห็นไหมรัวกำมะหยี่ข้างในสักการะในนี่สวยงามเลยครับผม
สวยแน่นอนฮะ มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายด้านขวาคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ด้านขวา ครับผมแผงประตูด้านขวานี่ก็หนังสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมนี่ลายไม้เงาเลยมือเปิดโครเมียมก็เงาเช่นกันนะครับผมแผงข้างนี่ขาวสะอาดจั๊วะนะครับผมช่องลำโพงไม่มีแตกหักเช่นกันนะกระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้นนี่เลื่อนๆเลย ปรับข้างไฟฟ้านะครับผมไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติครับผม
ครับผม
แล้วก็ก่อนข้างใน scuff plate ฝั่งนี้จากัวเงาสวยงามเช่นกันครับผม
ใช่ฮะ นั่งแล้วอยากได้
<laughs> ดูไปถอนหายใจไปนะเราเนี่ย
<laughs> อยากขับอีกทีนะฮะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าพอดีของเล่นเยอะ
เยอะมาก
เยอะเยอะเลยต้องปล่อยกันไปบ้าง โอเคฮะคุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่นะครับเบาะคนขับนะที่ถูกใช้งานมากที่สุดคือต้องบอกอย่างนี้จริงๆแล้วเบาะที่มันสวยขนาดนี้เพราะว่าผมหุ้มใหม่แล้ว
ครับผม ครับ อ่าฮะ
และหุ้มเป็นหนังแท้
ครับ
2ตัวนี้ประมาณ 20,000 บาทตอนที่ทำไปนะฮะเพราะฉะนั้นเบาะผมการันตีนะฮะเบาะนะฮะหนังก็คือเรียกได้ว่าหนังเขาเรียกว่าลายเดิม
คุ้มคุ้มคุณผู้ชมได้ไปคุ้มแน่นอน ครับผม
ทรงเดิมทุกอย่างนะเย็บเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับผม
แค่เพิ่มความสวยให้มันแบบว่าเนียนตาสวยกิ๊บทุกอย่างไม่มีขาดไม่มีแตกได้ไม่มีร่นนะ
จริงๆก็ต้องนับว่าเป็นน้องๆ restore แล้วนะ
ใช่
ครับผมอ่ะเบาะไฟฟ้านะครับเดินหน้า ถอยหลัง แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลงนี่ใช้งานได้ปกติครับผม
มาถึงด้านพวงมาลัยกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับโดดเด่นด้วยโลโก้เสือนะฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเจ้าจากัวแบบนี้นะพวงมาลัยสวยงาม
ครับผม
เดิมทุกอย่างของเขาผมบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมเดิมกริบๆจริงๆอ่ะต่อมานะคุณผู้ชมลองดูนะฮะว่ารถสมัยก่อนนะฮะรถที่จะเป็นเขาเรียกว่ารถผู้ดีนะฮะรถเศรษฐี
ครับ ครับ ครับ
คุณดูด้านเรือนไม้นะฮะข้างในนะฮะตกแต่งไปด้วยลายไม้ทีมลายไม้ของเขาก็ยังมีนะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
จอไม้นะฮะสวยงามนะฮะไม้เมยทุกอย่างนะฮะคันนี้นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมว่าวิ่งมาเพียง 205,150 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมร้านเราขายแต่ไม้แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไม้เด็ดขาดนะคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับ
สวยกริปแบบนี้นะต่อมาข้างบนหัวของผมเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมครับบังแดดด้านขวาครับเปิดครับผมนี่เปิดขึ้นมาครับมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดใช้งานได้ครับผมฝั่งทางซ้ายมือผมบ้างครับคุณผู้ชมฮะเปิดขึ้นมาฮะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดครับผมอ่ะต่อมาตรงกลางครับมีอะไรกันบ้างครับเปิดครับไฟตรงกลางติดครับไฟด้านขวาติดครับไฟด้านซ้ายติดครับ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ใส่แว่นนะฮะหนึ่งที่
เข็มแว่น ครับผม ครบสมบูรณ์
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวานะฮะ
ครับผมก็ นี่ก็เริ่มตรงหนังเลยนะครับผมก็หนังสภาพสวยงามนะครับผมลายไม้นี่เงาสวยงามเลยเวลารีวิวพวกสไตล์รถแบบประตูเขาเรียก long wheelbase เนอะ
ครับ
สังเกตมือผมเนี่ย ขนาดผมว่าผมตัวสูงแล้วนะประตูคือยาวมากนะครับผม
ใช่ฮะ ครับผม
แล้วก็แผงข้างประตูนี่ขาวสะอาดเลยนะครับช่องโล่งไม่มีแตกหักที่เคบุรีกดปุ๊บนี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ
อ่ะกระจกไฟฟ้า ลง ขึ้น ใช้งานได้ปกติเลยครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะฮะสวยกริบแน่นอนนะฮะ
ครับ
ขึ้นชื่อเป็นรถผมแล้วนะฮะทุกอย่างนะฮะคุณจะได้ไปแล้วฮะแล้วคุณก็จะสบายใจแน่นอนฮะ
ใช่แล้ว
รถสวยหรูดูดีครับหนังหนึ่งทุกอย่างทิมลายไม้นะฮะข้างล่างนะสวยแผงลำโพงก็ไม่แตกนะฮะทิมลายไม้ทุกอย่างสวยงามแล้วก็
ครับ ครับผม
ที่เขี่ยบุหรี่ก็ยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมใช้งานได้ปกติครับต่อมาก็เทสระบบไฟฟ้าฮะ
ครับ
เป็นไงฮะลงอย่างลื่นครับขึ้นอย่างไวนะคุณผู้ชมครับบนหัวผมกันบ้างนะมีราวจับให้สำหรับคนนั่งด้านหลังด้วยนะ3ที่นั่งนะฮะเบาะหน้านะฮะแล้วก็ด้านหลัง2ที่นะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นรถนะฮะ long wheelbase นะช่วงหลังนะฮะช่วงนั่งด้านหลังเขาจะมีตัวยาวกว่าปกตินะฮะคุณผู้ชมนะฮะ legroom ผมเหลือเยอะนะฮะเห็นรถนะดูเหมือนเตี้ยแต่คุณดูหัวผมดิ
ครับผม ใช่แล้ว โอ้ยังเหลือเยอะเลยนะ
ยังพื้นที่เหลือยังเหลือเยอะนะ
เหลือเป็นกำปั้นน่ะ
ใช่ผมสูง170นะฮะนั่งนะผมบอกเลยว่านั่งค่อนข้างสบายนะฮะใหญ่โตโอโถงนะฮะ
ครับผม ครับ
ตรงกลางมีแอร์ให้คุณผู้ชมด้วยนะไม่ต้องไปแย่งกับข้างหน้าเลยนะ
ครับผม
สามารถปรับแรงลมได้นะฮะจะแรงหรือเบานะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
พื้นนี่โหผมปูนี่เขาเรียกว่าพรมกระดุมอย่างดีมาให้เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้มันเลอะนะฮะผมของเขา
ครับผม
มาที่นั่งเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ เบาะนั่งของเธอนี่เป็นของเดิมสวยแท้แน่นอนนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีตำหนินะฮะคุณผู้ชมครับ ไม่ขาดนะคุณผู้ชมนะสวยงามนะฮะไม่ได้ดำด้วยนะฮะคุณผู้ชมนี่
ใช่แล้วอยากให้ผู้ชมดูลักษณะของเบาะเขานิดนึงนะคือจะบอกว่าเบาะเขาเนี่ยตัวที่รองน่องมันยาวมากเลยเบาะหลัง
ใช่ฮะใช่ใช่
แล้วก็ลักษณะการนั่งของเขาเนี่ยมันจะเป็นการชันขาขึ้นนิดนึงมันทำให้แบบเราน่องเรามันพักขามันนั่งแล้วมันจะสบายอ่ะ
ใช่ครับผม
บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขามากนะ
ครับผมสวยงามมากนะฮะแล้วก็พนักพิงนะฮะทุกอย่างเรียบร้อยหัวหมอนคอนโซลด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมเรียบร้อยขนาดไหนนี่นะฮะแล้วก็เท้าแขนที่ขาดไม่ได้นะคุณผู้ชมครับอ่ะยังไม่ได้บอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะน้องอุ้มกดไฟตรงกลางนะตรงหัวนะฮะไฟด้านเสาข้างซ้ายข้างขวาก็จะติดปกติเห็นไหมครับสั่งเปิดจากข้างหน้าได้นะฮะคุณผู้ชม
ครับผม นี่ ใช่ที่เสาซีนะนี่ติดปกติเลยครับผม
ครับ
แล้วพี่ก๊อฟขอด้านหลังหน่อยเมื่อกี้ข้ามไปดูเสาอากาศวิทยุเขาหน่อยนี่ตอนนี้พอดีเราเปิดสวิตช์กุญแจไว้นะมันก็เลยขึ้นสุดนะทุกข้อนะ
ครับผม
เสร็จแล้วเวลาเราปิดกุญแจ แค่ดับปุ๊บนี่เห็นไหมเขาก็จะเก็บลงเลย เห็นไหมนี่เก็บทีละข้อทีละข้อลงไปลื่นๆเก็บลงไปเลย ปุ๊บเนี่ยให้ขึ้นให้ดูอีกทีด้วยดีกว่าว่ามันขึ้นลงได้ปกตินะ
อ่ะ
นี่ไงนี่เห็นไหมมันจะขึ้นมาทีละข้อขึ้นค่อยขึ้นค่อยๆขึ้น นี่ลื่นครบสมบูรณ์ครับผม
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเรา3คนนั่งกันอยู่ในเจ้าจากัวคันงามคันนี้นะครับก่อนอื่นเลยให้คุณผู้ชมดูผ้าหลังคาก่อน โอ้โห มันสวยทุกมุมมองนะครับ เบาะด้านลงด้านหลังนะครับทุกอย่างสวยงามนะครับแผงประตู สวยงามนะครับโอ้โห นี่คือสภาพอย่างกับรถ restore นะครับคุณผู้ชมแต่คือมันใหม่จริงๆนะครับ
มันอีกนิดเดียวนี่มัน restore แล้วนะ
อีกนิดเดียวนะครับนี่ดูสิ เห็นไหมฮะ ทุก
สวยงาม
สวยงาม
อย่างสวยงาม
นี่คืออยากให้ดูแบบหน้าจอเขานะเนี่ยแม้กระทั่งแบบวัดแรงดันน้ำมันเครื่องอุณหภูมิความร้อนความเร็ววัดรอบวัดโวลต์แบตเตอรี่เกจน้ำมันแล้วก็ตัวกิโลรวมนะ สวยคลิปทุกอันเลยนะและใช้ได้หมดเลยด้วย
ใช่ฮะ
สมบูรณ์มาก
แล้วดูสิ เห็นไหมฮะโอ้โห
ทีมลายมงลายไม้ไม่มีแตกนะฮะ
ดูดิ
นี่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 
วิทยุ
นี่นี่ใส่
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้โธ่
นี่ฟังเลยนี่ใส่เทปเข้าไป
ทำไมจะใช้ไม่ได้ล่ะพี่ก๊อฟ
อ๋อ เห็นไหมฮะ
นี่นี่แล้วออกปุ๊บวิทยุก็ใช้ได้ขึ้นวิทยุ นี่
โอ้ยรีเลยรีเลยเพลงนอก
เห็นไหมใช้ได้ครบเลยนะ
ครบจริงๆ
สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากดูดิ โอ้โห
ใช่แล้ว
คือต้องบอกว่านั่งข้างหลังนะครับนั่งสบายนะครับนั่งเป็นคุณท่านเลย นะครับโอ้โหที่เขาบอกเศรษฐีขับจากัวเนี่ยคือเรื่องจริง
ใช่เลย
จัดไปหน่อย
เดี๋ยวขอรถสักครู่
เสือกระโจน
เอ้
โอ้ยดูดิ
ยดูเสียงเครื่องมันคำรามดิ
เป็นไง
ดูดิ
อุ้ยเอ้ยระวังรถระวังรถเอ้ยดูดิ
เสียงคำรามดิโอ้ย
โอ้ยเวลากดไปเสียงเครื่องมันหูแบบ
ใช่
ใช่
มันคำรามดูดิ
ไอ้ที่
ดูดิ
หืม
โอ้ย
เฮ้ยเสียงเครื่องนี่มันเป็นแบบ6สูบเรียงนะ แต่ทำไมเวลาจังหวะกดคันเร่งดูอากาศอ่ะเอาจริงนะหลอกว่าเป็น V8 ได้เลยเพราะเวลาเสียงมันคำรามหูแบบพวกแบบอารมณ์อรรถรสแบบพวก
ใช่
V8 อ่ะ เฮ้ยเสียงเครื่องพอมากนะ
โอ้แล้วนั่งนิ่มนวลลองอีกทีดิอีกทีดิ
ใช้ได้เลยอ่ะ ไอ้ที่
ดูดิ
นี่
ดูดิ
โอ้โหเป็นไง
โอ้ย แรงนุ้ยเนี่ยโหดูดิ
แรงดิ ดูมันขึ้นดิดูมันขึ้นดิ
ดูดิ โอ้ยพอแล้วพอแล้วเอ้ย
โอ้ โห
โอ้โห นิ่งๆนะครับคุณผู้ชมไปแบบนิ่งๆเลย
นิ่งมาก แล้วพี่กีจังหวะคือเบรกด้วยนะ
ใช่
ไม่มีสะบัดเลยลงแบบนิ่งเลยอ่ะนะขึ้นเนินขึ้นเนิน
อ่ะ ขึ้นเนินนะครับจำเนินนะครับ
นี่
เห็นไหมปล่อยมือนะเห็นไหม
โหสุดอ่ะ
โอ้โห
บอกเลยว่าไม่เสียชื่อที่อดีตรถพี่เบนซ์เลยดีกว่า
อ่าใช่
บอกเลยว่ามันเอาเครื่องเลยแล้วกันคือเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสมบูรณ์มากนะเพราะกดไปเมื่อกี้แบบมันก็แบบเขาเรียกด้วยแบบมันทะยานออกเลยอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วพอเวลามันยิ่งไต่รอบไปเรื่อยๆรอบมันได้แล้วลอยลำแล้วอ่ะโหมันยิ่งมาแบบวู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 บเลยอ่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็เกียร์เมื่อกี้นะกดแบบตอนที่ลากรอบสูงอ่ะ
ครับ
ก็เปลี่ยนนิ่มมันไม่กระตุกตึ้งเลยนะแล้วก็รอบคันรอบต่ำๆก็เปลี่ยนได้ปกติเช่นกัน
ครับ ครับ
ก็ช่วงล่าง
โอ้โห
บอกเลยมันนุ่มนะ
ไม่ต้องพูดถึงเลยช่วงล่างเนี่ย
แน่นแน่นอน
แล้วก็ความสมบูรณ์เมื่อกี้กดคันเร่งด้วยนะแล้วจำเนินให้ดูด้วยพวงมาลัยก็แบบโหไม่สะบัดไม่ดึงอะไรเลย
แน่นปากเลยด้วย อ่า อ่า
เฟี้ยวอ่ะ
แล้วความเงียบของรถดูดิ โอ้โห
นี่เอาในยามที่เราไม่กดนะเครื่องมันเงียบนะ
อ่า เงียบ
เนี่ยไม่ได้กดขับแบบชิลๆธรรมดารับลมฟังเพลงแอร์เย็นๆ
โอ้แอร์เย็นสบายเลยอ่ะ
อืม
นั่งสบายแฮเลยผมบอกเลย ใครพลาดคันนี้นะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าจะหาราคานี้และสภาพนี้ได้อีกเลย
อืม
และสีเป็นสีพิเศษอีกต่างหาก
ใช่
ใช่
คำนวณดูนะครับโอ้ยผมว่าพ้นไหมเนี่ยคืนนี้
คือต้องบอกนิดนึงด้วยพี่เพราะว่าผมเห็นคันนี้ตั้งแต่พี่เบนได้มาแรกๆแล้ว
อ่า
อืม
ที่เราบอกว่ามันอีกนิดเดียวจะ restore ที่มันแบบมันไม่จำเป็นต้องทำทั้งคันอ่ะเพราะต้องบอกว่าพื้นฐานรถมันมาสวยอยู่แล้ว
อืม
สวย
ด้วย
ใช่ครับ
อยู่แล้ว
แล้วต้องบอกว่าพี่เบนเราอ่ะมีความโรคจิตนิดๆเองด้วย
อ่า
ถ้าเป็นผมผมก็ว่ามันก็สวยอยู่แล้วนะแต่พี่เบนเขาไม่ได้สวยแล้ว
ใช่
ไม่ได้ฮะ
มันต้องสวยกว่านั้น
เออ
มันก็เลยแบบกลายเป็นว่ารถคันนี้มันเลยยิ่งสวยขึ้นไปอีก
เขาเป็นคนพี่เบนซ์นี่น่าจะต้องเข้ารักษาโรงพยาบาลมั้งอ่ะ
<laughs> มา
คือเป็นโรคจิตอ่ะนิดนึงก็ไม่ได้
พอคันนี้มาผมก็รื้อเลย
หรือเลย
เออ
อย่างเมื่อวานได้ของเล่นมาใหม่มาวันแรกรื้อเลย
หรืออีกแล้ว โอ้โห
แล้วคือแบบเวลาพี่เบนฟังว่าพี่เบนรื้อไม่ใช่ว่ารื้อแบบ
ครบจริงคนนี้
รื้อไม่เป็นนะ
เออ
อ่า
พี่เบนเป็นคนที่รื้อรถมือเบามากพี่แบบอย่างบางอย่างพวกมันเป็นพลาสติกเนี้ยผมดูพี่เบนแกะปานีตมากเบามาก
คือต้องบอกว่าจริงๆบางเราไม่ได้รื้อเองเป็นทุกรุ่นหรอกแต่ว่าเราจะต้องเปิด YouTube ดูของต่างประเทศเขาจะมีวิธีการสอนอยู่แล้วครับว่ารื้อยังไงให้ถูกต้องมันจะได้ไม่เสียหาย
อ่า
ใช่
อ่า
นั่นแหละฮะ
ก็คือถ้าพี่เบนรื้อมั่นใจได้เลยว่า
ไม่เสียหายแน่นอนใช่
ไม่มั่วแน่นอนไม่เสียหาย
ใช่อะ
เชื่อมือได้
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้าจากัวอดีตรถพี่เบนซ์ใช้เอง
ครับ
สวยพอกริปพอไหมครับคุณผู้ชมและต้องบอกคุณผู้ชมย้ำกันอีกสักรอบนะ
อืม
ว่าใครที่อยากได้เป็นสีนี้จากโรงงานนี่คือต้องสั่งทำเท่านั้นนะ
ครับ ใช่ฮะ
ขออีกรอบนึงเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่า Ice Blue ครับ
Ice Blue
ใช่ฮะ
นะครับโอ้โหขับแล้วชุ่มฉ่ำเย็นเหลือเกิน
อ่า ครับผม
นะครับแล้วต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งว่าราคาในตลาดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 600,000 กว่า
อืม
ยันไปถึง 900,000 บาท
ใช่ฮะ
เปิดดูซะก่อน
ครับ
ก่อนซื้อแต่ไม่ได้สีนี้นะ
ไม่ได้หายากมาก
พวกนู้นจะเป็นสีที่แบบสีธรรมดาสีน้ำเงินทั่วไปอะไรอย่างนี้
ธรรมดา ครับ
เปิดดูก่อนเช็คราคากันก่อน
ใช่ฮะ
วันนี้นะครับผมกับพี่เบนซ์นะครับเสนอให้กับคุณผู้ชม สวยๆกริบๆแบบนี้แหละ
อ่า
เนื่องจากเป็นวันกัญชาปลดล็อก
ปลดล็อกปลดล็อก
อยากให้คุณผู้ชมยิ้มได้เหลือเกิน แหมยิ้มเลยเราเนี่ย
ยิ้มเลยสายเยิ้ม
529,000 บาทเท่านั้น
ครับ
แยกกันให้หัวทิ่มไปเลย
ครับผม
529คุณผู้ชมฟังดีนะ
อ่า
529คุณผู้ชมต้องไปวัดอีกในตลาดเนี่ยราคา60กว่ายัน9กว่าเนี่ย
ครับผม
ว่าจะได้สภาพแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ฮะ
และมีสีนี้หรือเปล่า
ครับ
นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหม
จัดไฟแนนซ์
เอาเป็นว่ายอดจัดเดี๋ยวลงให้ทีแล้วกัน
คันนี้ เดี๋ยวลงให้ด้วยกันใช่ครับ
นะครับสำหรับท่านที่จัดไฟแนนซ์แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ซื้อสดรีบติดต่อเข้ามาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ครับ
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ